แต่เพิ่นเข้าไปก็ได้เยี่ยมเทื่อเดียว
ทั้งทั้งลูกเพิ่นน่ะบ่
โดยพาลูกเพิ่นไปเยี่ยมเพิ่นฝากค้วามมาบอกว่า
โอ ให้ตั้งให้
มาเยี่ยมแน่ที่ปะถิ่มกันนะบ่คอยว่าบ่มีเงิน
โดยโดย
บ่ได้ไป
โอ้โดยโดย
เพราะว่าสิซื้อข้าวน้ำกินนี่ก็ทั้งยากเนาะเอ้ยเนาะ
โดยบ่ได้ไปบอกเพิ่น
โดย
แต่น่าก็เพิ่นเขาฝากความมาเพิ่นเล่าสู่กับเจ้าพังกับเจ้าฝากความมาบอก
โดย อ่ะสู้ๆเด้อ
บอกว่าไปเยี่ยมอ้ายเจ้าแน่เด้ออ้ายเจ้ากับพี่นางเจ้าเนาะ
โดยโดย
โดย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสู่คนเนาะบ่ว่าอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีเข้าสู่ ช่องบ่าวสีพอง channel พี่น้องเอ้ยนะ มื้อนี้บ่าวสีพองก็ได้มาสัมภาษณ์ ครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ เราก็ทุกข์ยากลำบากนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าทางบ่าวสีพองก็สินำเสนอไปความทุกข์ยากลำบากของเพิ่นนั่นแหละเนาะ นะข้าวน้ำซ้ำปลากะ ขาดกันเคินพี่น้องเอ้ย และถามเนาะ ข้าวน้ำซ้ำปลาเพิ่นกะบ่มีกินเนาะทางเฮากะ จะได้ไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะ เพื่อ ให้ผู้ใหญ่เนาะหรือว่า เอฟ ซี บ่าวสีพองเนาะที่ว่าอยากช่วยเหลือกะ ให้เข้ามาช่องบ่าวสีพองก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวสีพองก็ยินดีที่ว่าเป็นสะพานบุญให้เนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ ไป รับชมหรือว่าไปทักทายสบายดีน้องเพิ่นเลยเนาะว่าเป็นจังไดเนาะสาเหตุ เนาะไปกันเลยโดยฮะกะ
น้องน้อยเพิ่นก็อยู่ต่อหน้าเฮาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
โดยฮะกะมาฮอดมาถึงเพิ่น
สบายดีเด้อนะ
สบายดี
สบายดี
โดยสบายดีนะ
สวัสดี
เนาะ
เออ
ก็เฮามานี่ก็ยังบ่ทันฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเนาะ
โดย
โดย
ก็เฮาก็สิถามเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยก็
อ่าชื่อเสียงนามเพิ่นจังไดเนาะ
แม่น
เฮากับเพราะว่าเฮากับเข้ามาเคส
ครั้งแรก
ครั้งแรกเนาะพี่น้องไทย
ยังบ่เคยเข้ามาจักเทื่อนะพี่น้องเอ้ย
โดยฮะ
เฮาก็เห็นเอ่อใน YouTube แม่งเลยเนาะเพิ่นถ่ายลงเฮาก็ได้มา
โดย อ่าเฮาก็
อ่าถ่าย
ถามชื่อเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
โดย
เอื้อยชื่อได้ไดเนาะ
ข้อยชื่อเตี้ย
อ๋อ
อ่าทั้ง
โอ้เอ้ยเตี้ย
เตี้ยเอื้อยเตี้ยเนาะ
โดย
ทั้งลูกทั้งลูกเจ้าเลย
ชื่ออุ๋ม
อืมอืม
แต่ทั้งทั้งทั้งน้องผู้หญิงเนี่ย
ลูกชิ้น
ชื่อลูกชิ้น
ลูกชิ้น
โอ้
โอ้ ทั้งทั้ง
ทางเจ้าได้
เจ้าเลย
ตี
เนอะ
โรตี
โรตี
ตี
ลูกชิ้นโรตี
โรตี ลูกชิ้นโรตี
โอ
โอ้เนาะ
้ เนาะ
คืออาหารแบบว่าน่ากินเนาะบาสีฟอง
สื่ออาหารไทยได้เนาะ
แม่นๆๆอ่า
โรตี
ก็คือเรื่องราวชีวิตเพิ่นนี่ก็เฮาก็ยังบ่ทันรู้คือกันเด้
โดยก็เฮา
โดย
ยัง
ก็ฮู้คร่าวๆเนาะฮู้แต่ว่าพ่อแม่ติดคุกโดย
รู้คร่าวๆ อ๋อ
เดี๋ยวเราสิถามเพิ่นเนาะ
โดย
เรื่องราวของเพิ่นแหละพี่น้องเกี่ยวกับชีวิตเพิ่นมื้อนี้
ก็คืออันนี้ หลานบ่หรือว่า
แม่น
อ๋อ
โอ้
อ่า
สองคนนี่เป็นหลานเนาะ
เจ้านี่เป็นอาบ่
แม่นข่อยเป็นอาเพิ่น
โอ
โอ้
้
ก็มีแต่เจ้านะว่าเบิ่งแยงด่าน
แม่นข่อยกับน้องสาว
อืม
โอ้
ก็คือพ่อแม่
เจ้ากับน้าสาว
พ่อแม่เราไปใช้เด้
เรานี่
พ่อแม่เราติดคุก
สองคนนี่บ่
อ๋อพ่อแม่ติด
แม่นพ่อแม่
โอ
คุกเนาะ
สองคน้นี้
โดยโดยโดย
แม่เจ้าติดคุกโดนบ่ล่ะ
สามเดือน
สามเดือนปลายแล้ว
อืมสามเดือน
สามเดือน
สามเดือนเลย
ปลาย
แต่ทั้งทั้งน้องนี่ก็ไปยามพ่อยามแม่อยู่บ่ไปเบิ่งอยู่บ่
ได้ไปเทื่อเดียว
ไปเทื่อเดียว
ไปเทื่อเดียวเนาะ
ไปเดือนเดียว
โอ
ว่าบ่มีเงินมีคำไปยามเนาะ
้ อันคือพ่อก็ติดแม่ก็ติดคุกบ่โอ้ติดนำกัน
โดย โดย
โอ
อันนี้เราก็สิบ่ถามสาเหตุดอกเนาะ
้ โดยโดยโดย
เราก็สิให้รู้ว่าเพิ่นติดคุกนั่นแหละพี่น้อง
โดยแต่ทั้งเป็นเจ้าปัจจุบันนี่คือว่าเจ้าเป็นคนดูแลน้อง
โดย
โอ้ข้าวน้ำซ้ำปลานี่น้องหาให้กิน
แม่น
โอ้โดยโดย
เดี๋ยวนี้ก็สิเบิดแล้วเขาก็
แต่ โอ้ทั้งเออทั้งน้องบ่ได้เฮ็ดนาบ่
บ่มีนา
บ่มีนาเฮ็ด
โดย
โอ้ว่าสิเพิ่น
ก็คือเพิ่นบ่ได้มีหน้าเฮ็ดเนาะก็
โดย
โดย
เอาเงินมาใช้หยังข้าวน้ำซื้อน้ำตา
คืออยู่กินแบบได้จ้ะ
หาหน่อไม้ขาย
โอ
มื้อใดบ่ได้ไปก็บ่ได้
้
อ๋อ
กิน มื้อใดได้ไปก็ได้กิน
โดยเนาะ
โดย
ก็คือหาหน่อไม้ขายไปซื้อข้าว
โดย
อืม
โอ้เนาะ
ทั้งน้องหลายนะเรียนอยู่บ่
เรียน
อืมเจ้าเรียนอยู่ห้องปหยัง
ปห้า
อ๋ออยู่ปห้าแล้วเนาะ
โอ้โดย
ทั้งน้องเด้
เรียนบ่
อ๋ออยู่ปสอง
โอ้ปสองแล้วโอ้โดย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 
อ๋อเก่งแล้วเนาะเพราะว่าได้เรียนฮอดปห้าปสองแล้ว ก็
และมื้อนี้เอื้อยทั้งเอื้อยทั้งเอื้อยน้องนี่บ่ได้ไปบ่มื้อ
ไปหาหน่อไม้บ่
แม่น
มื้อนี้ไปส่งข้าวแล้วมันร้อนแฮงแล้วลูกบ่สบายแน่ก็เลยบ่ได้ไป
โอ้ผู้ผู้ผู้น้อยนี่บ่บ่สบาย
โอ้ ลูกผู้น้อยเนาะบ่สำบายเนาะ
โดยผู้น้อยนี่หลานก็ไข้
โอ
ไข้เบิดเลย
้
ไข่เบิดเลยเนาะ
ไข่บ่เทือนเลยเนาะ
กินกินหืดกินยาบ่ได้นะบ่หรือว่ากิน
อืม
ได้กิน
ได้บ่ โอ้กินแล้วเนาะ
โดย
โอ้ขอให้เซาไวๆเด้อพี่น้องเนาะ
อืม
อืม
เป็นกำลังใจให้เพิ่น
ก็คือผู้น้องเพิ่นนี่ก็มานอนนำอาแม่นบ่
โดย
ปัจจุบันเนาะ
โดย
อืม
อ๋อ โดย
อยู่นำอาเนาะ
ๆอยู่นำอาแล้วเพิ่นก็มานอนอยู่นำอาได้พ่อแม่
หากมื้อนี้เจ้าบ่ได้ไปแล้วก็บ่ได้อีกแน่เนาะบ่ได้
โดย
โอ้ข้าวก็ยังหลายเติบบ่
ยังเข้า ยังเข้าจิบเดียว
อ้าวยังข้าวติบเดียวพี่น้องเอ้ย
โดย
ยังเข้าติดเดียว
ข้าวมันเบิดแหละ
แล้ว แล้วมื้ออื่นสิกินหยังจ้ะมาเนาะบ่บัดมื้อนี้เราบ่ได้ไปหายากเวียก
โดย
อ๋อ
โอ้พี่น้องเอ้ย
ก็คือเพิ่น บ่มีเข้ามาต่อได้เนาะ
เอฟ ซีเพิ่น เอฟ ซีเพิ่นมาช่วยก็นึ่งไปให้อ้ายกับพี่นางแหน่มื้อละโลแล้วมันก็เลยเบิดไวอยู่ครบพุ่น
โอ้อยู่อยู่อยู่ไส โอ้โดยโดยโด้ย
โอ ได้ไปส่งให้เพิ่นนำ
โดย
อ๋อโดยๆ
เออ
ก็เอาข้าวไปส่งทั้ง
เฮา เฮาก็ยังบ่ได้ถาม
พ่อน้องคนนี้แน่เนาะแล้วก็กินแน่ก็สิบ่กุ้มกินแน่เนาะ
โดย
อืม
โอ้โดยโดยโดย
น้องเช้าแล้วว่าเบิ่งแยงเจ้า อื
โอ้
มโดยโดยโดย
อาข้อยเป็นอาเพิ่น
อ๋อเป็นอา
โดย
ขอโทษในไลน์เนาะมาพากันดื่มเพิ่นพี่น้องเลย
เพิ่นเป็นอา
ทางเพิ่นอาเพิ่นดูแลแทน
โดย
เนาะรับผิดชอบเพิ่นแทนแต่ว่าทั้งเฮือนเฮือนเจ้าอยู่อยู่ไสก็
อืม
อยู่บ้านใหญ่
อยู่บ้านใหญ่บ้านหนองมะแงวใหญ่
โดย
โอ้โดยโดย
แต่ก็ได้มา
และให้หน้าตะกร้าก็บ่มี
นี่เนาะ
บ่มี
งัวควายก็บ่มี
งัวควายก็เลี้ยงของเพิ่นเลี้ยงงัวสามตัว
โอ้แบบ แบบว่าเลี้ยงให้เพิ่นน่ะถ้ามันได้ลูกมาน่ะปันกัน
โดย
โอ้โดยโดย แต่ว่าทางไร่นาก็ยังบ่มีเนาะ
โดย
แบบหาหน่อไม้น้ำมัน ไปแลกข้าวกินพี่น้องเอ้ย
ชีวิตเพิ่นก็
โดย
น่าเอ็นดูเนาะเพราะว่า ทั้งน้องของคนนี้ก็แม่ติดคุก แต่ว่าทั้ง สาวเนาะอาบ่
อา
อ่า
ทางอาเพิ่น
อาทั้งอานี่ก็ หาข้าวน้ำมาเลี้ยงนี่ก็บ่มีข้าวน้ำเนาะเพราะว่าหาเงินหาคำนี่ก็
อืม
ยาก โดย
คือ
ลำพังจะกินนี่ก็ยังยากเนาะ
โดย
คือเพิ่นเว้านะคือลูกมันคือเพิ่นเป็นไข้เนาะ
โดย
อ่าหลานเพิ่นเป็นไข้เนาะก็เพิ่นก็บ่ได้ไปมื้อนี้
ถ้าว่าข้าวสอบใหญ่ๆนี่ ก็ได้จักเดือนเนี่ย
บ่ฮอดเดือนแรกทำสิบสองคนพู้น
โอ
อืม
ผู้ส่งข้าวนำกับคนละถ้วยคนละโลแล้ว
้คนก็หลายเนาะ
อยู่เฮือนอีกก็
อ๋อ
โดย
สองสามสองสามโลพุ่นแหล้วมื้อหนึ่ง
อยู่เฮือนนี่อยู่กันจักคนนี่
โอ้
สิบสอง
สิบสองคน
โอ้สิบสอง
โดย
อ๋อสิบสองคนบ่พอไง
คนพี่น้อง หากไอ้ผู้ใหญ่จักคนเนี่ยผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่สามคนบ่หรือสี่คนนี่
การก็มีแต่เด็กน้อยใช่ไหมเนาะ
อ๋อ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
มีแต่ลูกกับหลาน
สรุปแต่หลานเนาะเพราะว่า
โดย
สอบใหญ่ๆนี่ก็สิบ่ฮอดเดือนเนาะโอ้
โดย
เฮ็ดนี่ได้เถือว่าหาเงินหาคำมาใช้อยู่ซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะหลายคนแท้
อัน พ่อข้อยก็เผาสวนได้แต่เดือนหนึ่งห้าแสนก็บ่กุ้มกิน
อืม
โอ้เผาสวน
ก็ได้ก็ซื้อบ่ฮอดสอบแล้วก็ได้ซื้อเป็นโลเป็นป่อง
ข้าวเดี๋ยวนี้ก็
โอ้
สอบเท่าใดบ่พอ
เจ็ดแสน
เจ็ดแสนว่าหาหน่อไม้มาเพื่อสิฮอดเจ็ดแสนเนาะ
สามสามโลห้าสิบพัน
เพิ่นก็เพิ่นก็
ก็คือสามโลห้าสิบพันพุ่นเด้
โดย
เพิ่นก็บ่ได้ซื้อหากคือสิขึ้นอีกแล้วมั้งบ่
ปัจจุบันนี้เนาะ
สามโลห้าสิบพันบ่
ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่า
โดย
โอ
ข้าวน้ำนี่ก็
้
แม่นข้าวน้ำแพงเด้
โดยโดยโดย
ทั้งในเฮือนในชาตินี่จักคนหาข้าวหาน้ำนี่
สี่คนผู้ใหญ่นะหาเบิด
ที่ว่าหาซอยกัน โอ
โอ้
หา
โดย
หาคนเนาะ
ช่วยกัน อ้ายก็ไปใส่เบ็ดผู้หนึ่งก็ไปหาขี้ซี่ไปสินะ
สี่คน
อ๋อ
แต่มันก็บ่กุ้มกินดอกเพราะว่ามันก็บ่ได้ฮอดสอบดอกไปหา
มันอยู่
แม่นแม่นโดย
แต่ละมื้อ
แม่นแม่น
โดยโดย
เพราะว่าไปหาก็ได้แต่มากินแต่ละมื้อเนาะ
โดยได้แต่กุ้มปากโดย
หาเช้ากินค่ำพ่อพี่น้องโอ้ในครอบครัวเพิ่นก็เนาะ ยากหลาย
เดี๋ยวทั้งแม่เจ้าก็เฮ็ดเวียกไง
แม่ข้อยก็เผาสวนนำพ่อแล้วก็เลี้ยงงัว
โอ้เผา โอ้เผาสวนนำกัน
โดยเลี้ยงงัว้
โอ โดยโดยโดย
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
ให้ข้าวกิน
อืม
โอ
โดย
โอ้้
ข้าวข้าวเที่ยงนี่ได้
โดย
อ๋อเจ้าคืออยู่ได้เนาะเนาะอยู่จักโมงได้นี่อืมบ่าย
มื้อ
อืม
โมง
ได้กินก็ได้กินมื้อบ่ได้กินก็บ่ได้กิน
อืม
โอ้โดยผม
มื้ออดก็อดเนาะมื้อบ่ได้กินก็บ่ได้กิน
โดย โดย
อ๋อ
แล้วจั่งใดน้องไอ้ไปโรงเรียนก็ได้ได้เงินไปซื้อกินนำหมู่อยู่บ่
ได้ได้ผู้ละสองพัน
โอ
อ๋อก็คืออาเนี่ยเป็นผู้ให้เนาะ
้
โดย
โอ
อ๋อ้
โดยโดยโดย
แต่ละมื้อนี่อ่าเจ้าให้เงินไปกินโรงเรียนมื้อจักพันล่ะ
คือ
สอง
มื้อสองพันกีบนี่บ่
โดย
อืมสองคนนี่เป็นสี่พัน
โดย
โดย
โอ้โดยเพราะว่าในครอบครัวนี่ก็บ่มีเงินมีคำเนาะก็เดือมาอยู่บ่ล่ะไปโรงเรียน
บางมื้อก็บ่เหลือบางมื้อก็เหลือ
บ่เหลือ
อืมโดยโดยโดยมื้อก็เดือมื้อก็บ่เดือของพี่น้องทางพ่อทางแม่เพิ่นก็อยู่ในคุกในคาพู้นแหละเนาะก็เรื่องสาเหตุก็หลายคนอาจสิรู้แล้วเนาะแต่ว่าทางช่องเรานี่ก็สิบ่ขอเว้ามา
แม่น
โดย
อ่าผู้น้อยนี่จักปีเลยเนาะผู้นี้
ผู้น้อยนี่บ่
แม่นผู้นี้
โดย
ห้าปี
ห้าปีผู้นี้เด้อจ้ะ
เจ็ดปี
เจ็ดปี
อ่า
โดย
ผู้อ้ายเด้
สิบสอง
สิบสองปีเนาะอ๋อ
สอง โดย
โดยโดยโดยก็เฮาก็
แต่ว่ามีผู้ใหญ่อยากให้เบิ่งคลิปนี้เนาะก็อยากให้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทางน้องเพิ่นเนาะ
เนาะ
แม่น
น้องเพิ่นก็ทุกข์ยากหลายเพราะว่าข้าวน้ำกินนี่ก็สิบ่มีเนาะก็ลำบากหลายแต่ทางอาเพิ่นนี่ก็หาเช้ากินค่ำเนาะทางสามีก็เนาะ
โดย
โดย
โดยก็สิบ่กุ้มกิน
โดย
พอได้แต่ว่ากินแต่ละมื้อ
อืม
บางมื้อก็ไล่บางมื้อก็บ่ไล่เนาะ
โดยถ้าว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะได้เบิ่งคลิปนี้แล้วถ้าว่าอยากให้ทางเราเป็นสะพานบุญก็ทางเราก็ดินยินดีเนาะหาทางหรือว่าสิติดต่อมาทางช่องเบาโอภาอรุณหรือว่า
อืม
โดย
ทางช่องเบาศิลาดเนาะหรือว่าเบาบ่าวพรชัย Channel หรือว่าทางช่องบ่าวสีพองเองก็ได้เนาะพ่อ
โดย
แม่น
แม่พี่น้องอ่าถ้าว่าท่านใดที่ว่าสนใจหรือว่าอยากให้ให้ทางเราเป็นสะพานบุญก็ทางเราก็ยินดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เพื่อเป็นเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันพี่น้องเอ้ยทำบุญทำทานนำกันเนาะทางเพิ่นก็บ่มีกินอีหลีพี่น้องเอ้ย
แม่น
ทุกทุกลำทุกยากลำบากนี่แหละพี่น้อง
อันนี้นะเป็นเพื่อนเจ้าบ่ล่ะ
โดย
อืม
อืม
เป็นเพื่อนชานเจ้าเอง
ทั้งไร่นาตะกร้าเพิ่นก็บ่มีพี่
โดย
คือดินเงินดินเจ้าเอง
น้องเอ้ย
ดินไม่เท่าปันให้
อืมดินไม่เท่าปันให้เจ้าอยู่นี่แต่เจ้าเกิดขึ้นบ่
แม่น
อืมอยู่อยู่แบบอยู่แบบนี้ได้
โดย
อ๋อเพื่อนกัน
ตัวตัวตัวที่มันบ่ได้เป็นแบบนี้ตัวที่มันเป็นเพื่อนเพื่อนสูงนี่กว่านี้หน่อยหนึ่ง
โอ้สูงกว่านี้นิดนึง
อืม นี่เพิ่นแบบว่าปลุกมากเอามาเฮ็ดใหม่บ่หรือว่าจั่งใด
โดยเพิ่นเพิ่นว่าเจ็ดเพิ่นเพิ่นกุเพิ่นมาเอาเลย เพิ่นปลูกใหม่เพิ่นเฮ็ดใหม่เพราะว่าเฮือนนั้นมันมอดกินมันดอกเบิด
อืม อ๋อว่ามันเพพังหมดแล้วเนาะเพิ่นก็ได้แบบว่ามาเฮ็ดใหม่
อ๋อ
โดย
อืมเมื่อกี้ก็หลังหลังชั้นนี้บ่
น้อยกว่านี้
น้อยกว่านี้
อ๋อน้อยกว่า
โอ
น้อยกว่านี้
นี้
้
อันนี้ก็คือว่าใหญ่กว่าเก่าเนาะ
โดย
แล้วทั้งน้องไปโรงเรียนนี่น้องย่างไปบ่หรือขี่รถถีบ
ขี่รถถีบ
แม่แม่ แม่มุกซื้อรถถีบมาให้
โอ้แม่มุกดาวัน
อืม
อืม
โดย
โดย
โอ้ทั้งน้องนี่ก็ได้นำกันหรือว่าคันเดียว
คันเดียว
อ๋อคันเดียวขี่ไปนำกัน
ชอบไปเนาะ
โดย
โอ
สาม
้
กับอ้าย
คนในขี่ไปนำกัน
โอ้โดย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 
มีสามซ้อนไปเลยเนาะ
อ่ะสู้ๆเด้อน้องเด้อ
มีซ้อนสาม
โดยเนาะ
ก็คือปัจจุบันนี้น้องได้มานอนอยู่บ่หรือว่า
เรือนหลังนี้
นอนอยู่คุมื้อบ่
ตอนนั้นมันฝนตกแล้วบ่ได้ค่อยมาฝนบัดไข่แน่ก็เลยบ่อยากให้มามันไกลพ่อแม่ค่อยค่อยก็บ่กล้าอยู่
โอ้
อ๋อโดยโดยโดย
กับหลานเลยค่ะ
โดยโดย
อืม
มีแต่เอาทั้งน้องเพิ่นมานอน
โดยแบบว่าวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วมานอนเฝ้าเฮือนให้แม่แล้วก็คันมื้อใดข้อยบ่ได้มาให้น้องค่อยมาน้องสาวข้อย
ว่า โดย
อืม
สองคนให้เพิ่นมานอนพี่
โดยโดยโดย
และทั้งอันทั้งขอโทษอีกถามอีกนิดนึงทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นนี่ก็ทั้งไอ้ผู้ใหญ่เพิ่นก็เว้าว่าตัดสินมาแล้วเว้าว่าเพิ่นสิออกเดือนใด
บ่ยังบ่ทันได้ตัดสิน
ยังบ่ฮู้เนาะ
โอ้ยังบ่ยังบ่ได้ตัดสินเลย
ยังบ่ทันได้รู้โดย
แม่น
ยังบ่ฮู้ว่าสิออกมื้อใดเนาะ
โดย
โอ้สู้ๆเด้อหำเด้อเป็นกำลังใจให้
ๆสู้ๆก็
โดยโดยโดย
แต่ว่าใหญ่มากก็ขอให้เป็นเด็กดีเนาะโดย
อืม
โดย
เอ่อบ่อยากให้
แต่เพิ่นเข้าไปก็ได้เยี่ยมเทื่อเดียว
ทั้งทั้งลูกเพิ่นนำบ่
โดยพาลูกเพิ่นไปเยี่ยมเพิ่นฝากความมาบอกว่า
โอ้ ให้ทั้งไหน
มาเยี่ยมแน่ที่ปะถิ่มกันแล้วบ่ข้อยว่าบ่มีเงิน
โดยโดย
บ่ได้ไป
โอ้โดยโดย
เพราะว่าสิซื้อข้าวน้ำกินนี่ก็ทั้งยากเนาะเอ้ยเนาะ
โดยบ่ได้ไปบอกเพิ่น
โดย
แต่นั่นก็เพิ่นเขาฝากความมาเพิ่นเล่าสู่เขาเจ้าฟังเขาเจ้าฝากความมาบอก
โดยอ่ะสู้ๆเด้อ
ว่าว่าไปเยี่ยมอ้ายเจ้าแน่เด้ออ้ายเจ้ากับพี่นางเจ้านะ
โดยโดย
โดยโดย
แล้วว่าเขาว่าว่าเจ้าปะถิ่มแล้ว
อืม
ข้อยเลยว่าว่าบ่ได้ปะบ่ได้ถิ่มคันว่าเอาเงินไปเยี่ยมก็บ่มีเงินซื้อข้าวสู่ลูกเรากินบอกแล้วแน่เด้อข้อยว่า
โดยโดยโดยทั้งทั้งน้องก็ยังบ่มีคือกันเนาะเพราะว่าก็ถามว่าให้ที่ให้น้องปะทิ่มน้องก็บ่ได้ปะได้ทิ่ม
โดย โดย
เนาะโดยโดยโดย
โดยก็ขอให้เอื้อยสู้ๆเอื้อยเด้อโดย
นั่นเนาะพี่น้อง สู้ๆไปพี่น้องเอ้ยจักจักมื้อมันสิสิดีขึ้นเออหรือมันสิผ่านไป
ผ่านไปเนาะ ต้องผ่านไปให้ได้
เดี๋ยวอ่าเฮาก็โดยเฮาก็ดมลมลมน้องว่าโอ้ลมเนาะพอสมควรเลยนะพี่น้องเอ้ย
แม่น โอ้ลม แม่นข้าวเพิ่นก็ทันได้กินเด้
นี่ โดยเฮาก็สิบ่รบกวนเพิ่นเด้อเนาะพี่น้อง
โดยทาง เอื้อยเพิ่นนี่ก็น้องๆนี่ก็ข้าวน้ำก็ยังบ่ได้กินเนาะกินแต่ข้าวเช้า
แม่นอันนี้
อืมมื้อนี้กินข้าวกับหยังล่ะมื้อนี้
ยังบ่ทันได้กิน
อ๋อมีบ่แนวกิน
ตอนเช้าเจียวกบ
อืมตอนเที่ยงน่ะมีบ่
อาไว้ไข่เบ็ด
ยังบ่จัก
ยังบ่จัก
ตอนเที่ยงยังบ่ฮู้ว่าสิกินหยังเนาะ
โดย
ก็
ว่าจั่งใดพี่น้องเฮาก็สิได้ลำลาพาจากเพิ่นเด้อเพราะว่าเฮาก็มาโดนเติบรบกวนเพิ่นล่ะ
แม่ รบกวนเลยเนาะ
รบกวนเพิ่นหลายเติบเลยเนาะ
เนาะ แต่เฮาทั้งเฮาก็มีน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆแล้วให้เพิ่นเนาะ
อืม
โดย
เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นก็หยุดเวียกเพิ่นเพราะว่าบ่ได้ไปหาหน่อไม้มา
อืม
ซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะเฮาก็สิมีน้ำใจเพิ่น
อืมเราสิต้อง เราสีลาดกับบ่าวเอ่อสีพองเนาะ
ให้เพิ่นเล็กน้อย แต่เฮาโดย
โดย
ได้
ก็มีน้ำจิตน้ำใจให้เพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าได้เพิ่มให้เราเพราะว่าให้เราซื้อข้าวกินนะนะ
โดยทางบ่าวพานี่ก็มีน้ำจิตใจให้น้อง
คนเดียว
ชื่อหยังก็แล้วแต่เนาะให้ทางน้องเพิ่นนี่ซื้อตู้เย็นไว้ให้
เอาละ อ่ะทางเฮาก็มีน้ำจิตน้ำใจให้เอื้อยให้น้องโดยโดยโดย
อ่าเพิ่นให้ไป
เราก็สิมอบให้เพิ่นนี่แหละเนาะ
อ่า
โดย
ใจเด้อ
อ่ะนั่งอ่ะ
ใจเด้อ
โดย
อ่ะ
โดยอ่ะสู้ๆต่อไปเด้อ
สู้เนาะ
จักมือมันก็สิผ่านไปเนาะโดยโดยโดย
การที่ตั้งใจเฮามาถ่ายสัมภาษณ์เพิ่นนี่ก็
โดยเฮาขอมุกขอบใจที่ว่าทั้งทั้งน้องให้ทั้งเฮาสัมสัมภาษณ์เนาะก็ขอมุกขอบใจหลายให้สุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแรงเนาะ
โดย
โดย
อ่าความเจ็บอย่าจะได้ความไข้อย่าสุมีเนาะครับเป็นไข้เป็นหนาวก็ให้เซาไว้เนาะอ่าทั้งเฮาก็สิ
เรื่องแย่ๆที่มันเข้ามาในชีวิตก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนาะ
โดย
อืม
โดย
แต่ทั้งเฮาก็สิขอลาเพียงเท่านี้เนาะอ่ะขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ
สบายดีเด้ อ
สบายด
สบายด
สบา
ี
ี
ยดี
สู้ๆเนาะโดยเนาะพี่น้องเป็นจังใดเนาะเฮาก็สัมภาษณ์ทั้งเอื้อยเพิ่นไปเป็นทีมห้อยเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าทั้งน้องเพิ่นเนาะอ่าถ้าว่า เอฟ ซี ใดหรือว่าท่านใดเนาะที่ว่าเขารับชมแล้วคือน่าสงสารน้องนะว่าอยากช่วยเหลือทั้งน้องเนาะก็ให้ติดต่อมาทางช่องบ่าวสีพองก็ได้พี่น้องเนาะโดยทางเฮาก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดทุกผู้ทุกคนเนาะก็ยินดีต้อนรับทางมาพ้องก็ยินดีช่วยเหลือพี่น้องพี่น้องเอ้ยอ่ะมาฮอดนี่ก็ขอมุกขอบใจที่ว่ามี เอฟ ซี ที่เบิ่งบ่าวสีพองแต่ต้นจนจบเนาะก็ขอมุกขอบใจหลายๆเพิ่นเนาะและบ่าวสีพองก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องพี่น้องเอ้ยอ่ะบ่าวสีพองก็สิลาคลิปเพียงเท่านี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง。